สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ยโสธรามาอยู่ที่บ้านหลังจากที่ขึ้นมาที่ทุ่งนาแล้วนะคะอยู่ที่ <laughs> ตอนนี้ก็คืออยู่ที่บ้านนะคะตอนนี้ก็คือห้องครัวนะคะตอนนี้นะคะยโสธราอยากจะทานไข่เจียวนะคะไข่เจียวฝีมือคุณแม่นะคะส่วนคุณแม่เนี่ยกำลังตำส้มอยู่ข้างนอกอยู่นะคะเดี๋ยวยโสธราจะมาโชว์การทำอาหารในการทำไข่เจียววันนี้นะคะ ตอนนี้อาจารย์กำลังทำไข่นะคะ
มะนาว
เอาไข่ลงไป มะนาวให้ยายเหรอ
อืม ยังยัง ฮะ เออ เออ พี่ก็ทำใหม่แล้วนะพี่ก็สร้างใหม่นะ พี่ก็สร้างใหม่นะ อืม ไม่ใส่ข้าวนะ ข้าว
อันนี้เป็น เราต้องปาดอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มะเขือเทศ <laughs> โอ้ ไม่เคยทำอาหารนานมากนะคะหมาก็มีแต่คุณแม่ทำอาหารให้จานทาน นะคะบางทีก็ คุณสามีนะคะเขาจะเป็นคนทำอาหารให้ทานนะคะ จานไม่ค่อยได้ทำเองสักเท่าไหร่นะเป็น คุณหญิงพจมานเนาะต้องเข้าใจนะคะว่าเป็นคุณหญิงพจมานนะคะ อืม ค่ะแบบนี้นี่ถ้าอยู่คนเดียวนี่คือ พจมานก็ตายได้นะคะเพราะว่าทำอาหารไม่เป็น <laughs> ขำๆนะคะทุกท่านนะคะ โอเค อาจารย์ต้องปาดอย่างนี้นะคะ
โอเค
ค่ะ นี้ก็จะตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ อ่าฮะ ว้าว น่ารับประทานมากเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ เป็นมะเขือเทศที่เราปลูกเองนะ นะคะ ไม่ได้ไปซื้อมาจากตลาดนะคะ เดี๋ยวเป็นขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุงเครื่อง ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อาจารย์จะเป็นคนที่ชอบพริกนะคะ This is like spicy you know อ่าค่ะ อาจารย์จะปาดใส่นี่หน่อยนึง นะคะ อาจารย์เปิด อาจารย์เปิดพัดลมใน ในห้องครัวก่อน เพราะว่า มาจากทำงานแล้วก็ร้อน นะคะ โอเค เราก็ใส่ นี่ลงไป โอเค นะ แล้วเราก็ใส่เครื่องนะคะ อาจารย์จะชอบใส่น้ำมันหอย สูตรที่อื่นไม่รู้จะใส่หรือเปล่านะ แต่อาจารย์จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ จริงๆเขาให้ใส่เฉพาะในผัดผักหรือเปล่านะ อาจารย์ก็ไม่รู้ แต่ว่าสูตรของอาจารย์เนี่ยต้องใส่น้ำมันหอยลงไป กับไข่ นะฮะ ไม่รู้จะผิดครูหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่อาจารย์ใส่ลงไปแล้วนี่คืออร่อยมากนะคะ แล้วก็ใส่น้ำซอสปรุงฝารสเขียว ลงไป นิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าเราจะกินกับส้มตำ ถ้ากินกับส้มตำแล้วไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อ่า เพราะว่าส้มตำก็จะเผ็ดอยู่แล้ว แล้วก็ปรุงนะคะด้วย อ่ารสดีนิดนึง ใส่นิดเดียวพอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อ่าฮะ คนนะคะ เราจะเน้นใส่ อ่ามะเขือเทศ เราจะเน้นที่เป็นมะเขือเทศมากกว่านะ เพราะว่าทานกับมะเขือเทศเนี้ย เราจะรู้สึกว่ามันจะโอเคกว่าเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทอดแล้วนะคะ ค่ะ ลืมไปนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ลืมใส่หอม ค่ะ ลืมหน้าลืมหลังแบบนี้ละค่ะเนาะ ค่ะ ก็ <laughs> เดี๋ยวแต่งงานไปแล้วสามีแล้ว คงจะ ไล่ มะเงกใส่แน่ๆเลยนะคะ ทำโน่นทำนี่ลืมหน้าลืมหลัง นะ อ่าฮะ อืม คุณส่งเปิดแก๊สเป็นบอ คุณ เปิดแก๊สเป็นไหม นี่เปิดแก๊สเนี่ย
เว้ย
อ่าฮะโอเคละโอเคละใส่น้ำมันให้เขาหน่อยนึง
เดี๋ยวสักครู่ คืออันนี้ยังไง เดี๋ยวจะลงไปให้แค่มัน มันวิ่ง
ขนาดนั้นเลย คุณใส่หอมเยอะๆไหมฉันชอบกินหอมเยอะๆน่ะ
เออแล้วแต่แล้วแต่ชอบ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้น
โอ้โห อันนี้ต้องล้างก่อนนะคะ ไม่น่าจะกินได้เพราะว่าเปลือกมันต้องแกะ โอ้หอมนี้น่าทานมากเพราะว่าอาจารย์ชอบดู รายการ YouTube ของ คนอินเดียนะคะคนอินเดียเอยปากีสถานอัฟกานิสถานรายการที่เขาทำอาหารนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนี่ก็คือหอมนะ หอมหัวใหญ่หนึ่งแล้วก็มะเขือเทศนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะแบบโห คุณเทน้ำมันหมูลงไปแล้วใช่ไหม
อืมอืม
เป็นน้ำอะไร
ไหน
คุณเทน้ำมันหมูให้ฉันแล้วใช่ไหมในกระทะ
น้ำมันพืช
น้ำมันพืช
เออ